สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยค่ะกับแอดมินคนเดิม วันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผีหัวขาด นั่งเกาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ เรื่องหลอนเมื่อ10 ปีก่อนในจังหวัดเชียงราย เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามอ่าน หรือว่าฟังวิทยุที่เกี่ยวกับรายการผี คงต้องเคยฟังเรื่องเล่าหนึ่ง ซึ่งเป็นที่สยดสยองและน่ากลัว จนดูเหมือนจะเคยถูกนำไปทำละครผีมาแล้วด้วย เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแฟน แล้วเกิดอุบัติเหตุ ศีรษะของแฟนสาวไปเกี่ยวกับลวดที่เขาขึงเอาไว้กลางถนน จนกระทั่งศีรษะขาด เรื่องเล่าดังกล่าวมีหลายกระแส บางก็ว่าคนที่โทรเข้ามาเล่าในรายการวิทยุครั้งแรกนั้นแต่งขึ้นมา แต่ต่อมาเมื่อเรื่องดังกล่าวถูกนำมาทำละครที่จำลองจากเหตุการณ์จริง และยังได้เชิญผู้เล่าที่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์จริง ซึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันตรงสถานที่เกิดเหตุมานั่งพูดคุยด้วย เรื่องเล่าดังกล่าวจึงดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆ และส่วนตัวแอดมินเองก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ถ้าหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง แล้วจุดที่เกิดเหตุดังกล่าวนั้นอยู่ที่ไหน บางคนบอกว่าเกิดที่ถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสงขลา ในขณะที่ผู้ซึ่งเอาเรื่องดังกล่าวมาเล่าออกรายการทีวี กลับบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดในจังหวัดเชียงราย ซึ่งอันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่า สรุปแล้ว เรื่องเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่ เอาเป็นว่าแอดมินเกริ่นเรื่องบางส่วนมาพอเป็นน้ำย่อยแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่เคยฟังเรื่องนี้มาก่อน วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันอีกหนค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมประสบมาด้วยตัวเอง คือย้อนหลังไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนนั้นผมเรียนหนังสืออยู่ และได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาหารายได้พิเศษ โดยมาสมัครงานเป็นเด็กปั๊ม อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวรู้จักกับเจ้าของปั๊มแห่งนี้เป็นอย่างดี คืนนั้นเวลาประมาณ ตีสอง กว่าๆเห็นจะได้ ซึ่งในปั๊มเวลานั้นก็จะมีผมและพี่ๆนั่งเล่นอยู่ 2-3 คน โดยระหว่างนั้นเหตุการณ์ก็ดูปกติดี ช่วงดึกๆรถไม่ได้วิ่งเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มถี่ๆเหมือนกับช่วงกลางวันอยู่แล้ว นานๆจะมาสักคันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นแว้นมอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันในปั๊ม ซึ่งในกลุ่มใหญ่มีประมาณ 7-8 คัน พอเติมน้ำมันเสร็จก็พากันขี่ออกไป หลังจากนั้นอีกประมาณ 10 นาที ซึ่งระหว่างนั้นผมได้ลุกขึ้นไปเดินหาอะไรมากิน แล้วช่วงที่เดินกลับมา ก็ได้ยินเสียงมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องเสียงดัง พร้อมกับเสียงคนพูดคุยกัน เหมือนจะทะเลาะอะไรกันมา วิ่งเข้ามาในปั๊ม ซึ่งผมมาตกใจก็ตอนที่พอเสียงรถวิ่งเข้ามาเท่านั้น พวกพี่ๆที่นั่งในปั๊มต่างร้องกรี๊ด พร้อมลุกขึ้นวิ่งหนีกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง ราวกับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และด้วยความสงสัย ผมจึงหันไปดูที่รถมอเตอร์ไซคันดังกล่าว ซึ่งขี่มาจอดรอเติมน้ำมันอยู่ แล้วผมก็แทบช็อก เพราะว่ารถคันนั้นที่ผมเห็น คือมีผู้ชายเป็นคนขับ ส่วนเบาะหลัง เขาได้ซ้อนเอาคนหัวขาดนั่งติดท้ายรถมาด้วยอีกคน ซึ่งเหมือนตอนนั้นคนขับเองจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ซ้อนมานั้นมันเกิดเหตุอะไรขึ้น จนกระทั่งเขาหันไปดู ก็ถึงกับช็อก และเป็นลมหมดสติไปตรงนั้นเลย หลังจากเริ่มรวบรวมสติ พวกเราก็โทรหาตำรวจพร้อมแจ้งหน่วยกู้ภัย เวลาผ่านไปสักครู่ ตำรวจก็เดินทางมาที่ปั๊ม และตามไปแกะรอยในจุดเกิดเหตุ พอสืบไปก็พบว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นได้ขี่รถผ่านมาตรงถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งมีพวกมิจฉาชีพ ซึ่งคาดว่าเป็นคนท้องที่ได้เอาเส้นลวดมาขึงขวางถนนไว้ แล้วทีนี้ตอนเกิดเหตุ คนขับเขาได้ก้มหัวหมอบมา แต่ในขณะที่แฟนสาวของเขานั้น นั่งซ้อนมาแบบไม่ทันระวังตัว หัวก็เลยไปเกี่ยวกับลวด จนคอขาดกระเด็น ห่างจากจุดก่อนที่จะถึงปั๊มไกลถึง 4 กิโล ซึ่งเรื่องดังกล่าวนอกจากจะเป็นคดีอะไรที่สยองขวัญแล้ว ยังถือเป็นเรื่องแปลกและชวนขนหัวลุกอีกด้วย เพราะผู้ชายที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เขาเล่าว่า ระหว่างที่เขาขี่มา เขาไม่รู้ตัวเลยว่า แฟนโดนลวดเกี่ยวหัวขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งที่ระหว่างทางก็ยังพูดคุยและเถียงกันกับแฟนมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงที่ปั๊ม ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าคุยกันมาตลอดทางจริงๆ เล่นเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ต่างพากันหลอนและงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อแฟนของเขาได้เสียชีวิตมาก่อนที่จะถึงปั๊มสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนเรื่องคดีความจะเป็นยังไงต่อ อันนี้คงไม่ต้องพูดถึง แต่เอาเป็นว่าหลังจากเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นครั้งนั้น ทำให้ผมต้องเจอเข้ากับเรื่องราวสยองขวัญลี้ลับ และสิ่งที่มองไม่เห็นอีกหลายเรื่องตามมา ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า หรือเหตุการณ์ในครั้งนั้น จะทำให้จิตผมเปิดก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องเล่าทั้งหมดที่แอดมินเก็บมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เอาเป็นว่า ฟังแล้วควรใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ